มีอยู่2 Product ค่ะที่อยากเชียร์ให้ทุกท่านได้ลองมากๆเลยก็คือ ยาสีฟัน iFresh แล้วก็น้ำยาบ้วนปากของ Unilever Life นะคะ ความเจ๋งคืออะไรนะคะ ถ้าใครได้รู้จัก Unilever ก็จะรู้ว่าเราเป็นเจ้าแห่งการวิจัยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย Aquanize Ion ค่ะ เป็นเทคโนโลยีที่เราได้มาจากศูนย์วิจัยที่ญี่ปุ่นนะคะ ความเจ๋งคืออะไรนะคะ Aquanize Ion เนี่ยเป็นเขาเรียกน้ำประจุลบ จะช่วยผลักขี้ฟันหรือคราบพลักเนี่ยออกจากฟันของเรานะคะ ความเจ๋งของเขาคืออะไร แปรงนิดเดียวเองค่ะ แล้วก็ลื่นแบบคือฟันเราเนี่ยจะลื่นตลอดทั้งวันเลย เขาก็เลยมีคำพูดเล่นๆว่า เวลาเราไปกินสตอ กินส้มตำปลาร้ากินอะไรก็แล้วแต่เราแซบเวอร์ไม่ worry นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย iFresh มีความเจ๋งในเรื่องของนวัตกรรมน้ำประจุลบที่ช่วยผลัก คราบพลักไม่พอ อีกอย่างหนึ่งที่ชนะเลิศเลย แล้วก็อย่าให้ได้ลองกันทีเดียวแหละ ถ้าได้ลองนะ ไม่มีใครที่จะแบบปันใจออกไปจาก iFresh เลยก็คืออะไรรู้ไหมคะ กลิ่นชาเขียว Apple Mint เนี่ยเป็นกลิ่นพิเศษที่เราได้มาจากศูนย์วิจัยเรื่องธนาคารน้ำหอมของเราเลยนะคะ ที่จะดูแลให้กลิ่นเนี่ยมันว้าวอ่ะมันหอมมากๆ แล้วก็เวลาเราแปรงเนี่ยเราจะรู้สึกสดชื่นทั้งวันนะคะ ทีนี้ สุดท้ายแล้วเนี่ยยาสีฟันส่วนใหญ่ที่ขายในท้องตลาดท่านไปดูสิว่าระงับกลิ่นหรืออะไรก็ดีเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่มีฟลูออไรด์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะดูแลเรื่องกลิ่นปาก อาจจะดูแลเรื่องความขาวของฟันนะ แต่สิ่งหนึ่งที่อย่าลืมสิคะว่าเราแปรงฟันเพราะว่าอะไรเรากลัวฟันผุถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยฟลูออไรด์ก็ยังเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับฟันของเราอยู่ แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าสุขภาพของช่องปากเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าอะไรหลายคนหรือหลายเคสที่เราอาจจะเคยเห็นในข่าวเนาะที่ว่า เป็นโรคหัวใจจากแบคทีเรียใช่ไหมคะที่อยู่ในช่องปากอย่างเงี้ยซึ่งเป็นเรื่องที่แบบเฮ้ยมันเกี่ยวกันได้ยังไงอะแต่มันเกี่ยวอะนึกออกไหมหรือบางคนเนี่ยติดเชื้อในกระแสโลหิต เพราะเกิดจากการที่ฟันผุแล้วรากฟันเนี่ยติดเชื้อนะคะก็เข้าสู่กระแสเลือดก็เป็นเรื่องที่อันตราย เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราแปรงฟันแล้วเราก็บ้วนปากด้วยน้ำยาบ้วนปากก็จะสามารถช่วยกำจัดแบคทีเรียที่เลวร้ายในปากของเราเนี่ยนะคะลงไปได้มากมายเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของน้ำยาบ้วนปาก ของiFresh เนี่ยนะคะนี่เนี่ยก็จะบอกลูกเสมอว่าเอ้ยให้บ้วนทุกวันนะบ้วนเช้าบ้วนเย็นเพราะว่าอะไร การบ้วนเนี่ยมันช่วยอะไรบ้าง ไม่ใช่แค่ลดกลิ่นปากค่ะในนี้เขาเขียนไว้เลยว่าช่วยทำความสะอาด ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย ช่วยลดการเกิดคราบหินปูน เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่แบบสยดสยองเวลาต้องไปขูดหินปูนนะ ซึ่งเขาก็จะถลกเข้าไปในเหงือกเราใช่ไหมคะ แล้วก็แอดแอดแอดมันเสียวมากมันเจ็บอะนะ เพราะงั้นเนี่ยช่วยเราได้มากในเรื่องนี้ แล้วที่สำคัญค่ะปราศจากแอลกอฮอล์ จะช่วยเรื่องอะไร แอลกอฮอล์ยิ่งบ้วนปากท่านจะยิ่งแห้งนะคะ เพราะฉะนั้นยิ่งแห้งก็ยิ่งเกิดกลิ่นปาก เพราะฉะนั้นไม่ได้ดีกับสุขภาพปากของเราเลย หลายอย่างที่เป็นส่วนผสมอยู่ในนี้ เป็นตัวช่วยที่ดูแลให้สุขภาพช่องปากของท่าน ดีขึ้นทุกวันทุกวันทุกวัน ดีขึ้นไม่พอค่ะ สุนทรียภาพคือกลิ่นที่มหัศจรรย์มากๆนะคะ อย่าลืมใช้กันนะคะ iFresh ค่ะ